ทรูล่มทั่วประเทศกำลังสะท้อนปัญหาอะไรในระบบโทรคมนาคมไทย NewsDigest วันนี้จะพาไปสำรวจเรื่องนี้กันค่ะเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 22 พฤษภาคม หรือก็คือเมื่อวานนี้นะคะ เว็บไซต์ Down Detector ซึ่งติดตามสถานการณ์การให้บริการออนไลน์ ได้รายงานไว้เมื่อช่วง 10 โมงค่ะ ว่าเกิดเหตุขัดข้องในเครือข่ายของ True ส่งผลให้ผู้ใช้งานในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ พร้อมกับพบปัญหาในระบบ DNS และก็เซิร์ฟเวอร์ด้วยค่ะต่อมาในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะคะ บริการต่างๆ ทั้ง Voice แล้วก็ Data ทยอยกลับมาให้บริการเต็มประสิทธิภาพในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ส่วนลูกค้า DTAC ไม่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ทีนี้มาดูสาเหตุของการล่มในครั้งนี้กันนะคะ ว่าเกิดจากอะไร ทาง True เนี่ยก็แจ้งนะคะว่าพบปัญหาเกิดจากระบบไฟฟ้าขัดข้องที่ศูนย์โครงข่ายหลักหรือว่า Core Network ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการให้บริการค่ะทำให้ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขอย่างรอบคอบต่อมานะคะก็ออกประกาศขอโทษลูกค้า พร้อมกับบอกว่าจะชดเชยให้กับผู้ใช้งานในระบบรายเดือนและเติมเงินที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ โดยจะให้ Data ฟรี 10 กิกะไบต์และโทรฟรี 100 นาที ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงแต่ทั้งนี้เนี่ยเมื่อเราไปดูในเพจ PR ของ True นะคะก็พบว่ามีผู้ใช้งานเครือข่าย True หลายรายค่ะมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นจำนวนมาก แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่พอใจต่อมาตรการการเยียวยาดังกล่าว อีกทั้งยังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียอีกด้วยนะคะ ผู้ใช้งานหลายรายเนี่ยออกมาแสดงความไม่พอใจต่อบริการของ True เพราะไม่ใช่เพียงแค่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่ล่มไม่สามารถใช้งานได้ แต่ว่ามันล่มทั้งระบบทำให้ไม่สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกได้ด้วย ที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นซึ่งมันก็กำลังสะท้อนถึงความไม่พอใจของผู้ใช้บริการนะคะที่สะสมมาจากเหตุขัดข้องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต ในขณะเดียวกันค่ะ เครือข่ายคู่แข่งอย่าง AIS ในขณะที่เครือข่ายคู่แข่งอย่าง AIS ค่ะ กลับได้รับความสนใจในเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยไม่ต้องเสียค่าโฆษณาด้วยซ้ำค่ะ เรื่องนี้เนี่ยก็กำลังสะท้อนปัญหาระบบโทรคมนาคมไทยที่เหลือผู้ให้บริการ 2 ราย และสุดท้ายคนที่รับกรรมในเหตุการณ์นี้คือผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ จากข้อมูลสภาวะสังคมไตรมาสที่ 4 ปี 2566 และภาพรวมปี 2566 ของสภาพัฒน์มีประเด็นเรื่องร้องเรียนไปที่สคบ.เรื่องผลกระทบของผู้บริโภคหลังจากการควบรวมกิจการโทรคมนาคมเพราะว่าผู้ใช้บริการค่ะต้องพบเจอปัญหาค่าบริการที่แพงขึ้น บางโปรโมชั่นเนี่ยก็ถูกปรับลดสอดคล้องกับผลสำรวจความคิดเห็นผู้ใช้บริการเครือข่ายทั่วประเทศ ผ่านระบบออนไลน์ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะว่ากลุ่มตัวอย่าง 81% ค่ะ พบว่ามีปัญหาการใช้งานในช่วง 6 เดือนหลังการควบรวม True และ DTAC โดยปัญหาหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ช้า รองลงมาคือปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่หลุดบ่อยค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นะคะก็ชี้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้รวมไปถึงที่ผ่านๆมาเนี่ยกำลังสะท้อนปัญหาสำคัญของระบบโทรคมนาคมไทยที่มีผู้ให้บริการเหลือเพียงแค่2รายและกลับกลายเป็นว่าปัญหาด้านคุณภาพและความถี่ของเหตุขัดข้องเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นดังนั้นสิ่งที่ไทยต้องทำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีการเรียกร้องมาโดยตลอดนะคะก็คือการรื้อการควบรวมแล้วก็คืนการแข่งขันให้แก่ตลาดดร.สมเกียรติเปิดเผยนะคะว่าระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นถ้าหากว่าไทยเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือวันที่ 22 พฤษภาคมได้ด้วยการที่ตลาดโทรคมนาคมค่ะจะต้องเป็นตลาดที่มีการแข่งขันมากกว่าที่เป็นอยู่นี้จึงคาดหวังนะคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะเร่งรัดเปิดเสรีให้ผู้บริการโทรคมนาคมหน้าใหม่เกิดขึ้นมากขึ้นในอนาคตค่ะโดยเริ่มจากการเปิดเสรีบริการโทรคมนาคมให้แก่สหรัฐค่ะซึ่งนอกจากจะทำให้การแข่งขันเพิ่มขึ้นระหว่างผู้ให้บริการแล้วก็ยังทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ประโยชน์จากการมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงและที่สำคัญข้อนี้ยังสามารถนำไปใช้ในการเจรจาต่อรองกับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ที่ดำเนินนโยบายภาษีตอบโต้กับไทยซึ่งจะครบกำหนดการชะลอการขึ้นภาษี 90 วันในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยค่ะดร.สมเกียรติเนี่ยยังมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไปยังกสทช.ด้วยนะคะโดยมองว่ากสทช.เนี่ยควรที่จะคุมเข้มแล้วก็กวดขันผู้ให้บริการเพื่อให้การบริการเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานสากลซึ่งนอกจากผู้ให้บริการจะต้องมีการชดเชยแล้วก็เยียวยาให้แก่ผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบแล้วจะต้องมีการกำหนดบทลงโทษให้แก่ผู้บริการด้วยโดยใช้บทลงโทษตามระดับความรุนแรงและระยะเวลาที่เกิดเหตุขัดข้องโดยพิจารณาเพิ่มค่าปรับหากเกิดเหตุซ้ำหรือว่ายาวนานค่ะอย่างตัวอย่างนะคะเมื่อปี 2022 ที่ออสเตรเลียหน่วยงานกำกับดูแลโทรคมนาคมออสเตรเลียค่ะปรับบริษัท Optus เป็นเงิน 12 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือประมาณ 250 ล้านบาทเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยไม่สามารถให้บริการโทรศัพท์ฉุกเฉินแก่ผู้ใช้บริการหลายพันรายในช่วงที่เกิดเหตุขัดข้องทั่วประเทศค่ะส่วนกรณีของ True เนี่ยก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าจะมีมาตรการเยียวยาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่หลังจากที่ประชาชนผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่พอใจต่อมาตรการการเยียวยาที่ประกาศออกมาหรือว่าท้ายที่สุดแล้วการเยียวยาจะจบลงไม่มีผู้รับผิดชอบประชาชนและผู้บริโภคก็ต้องเป็นคนรับกรรมเช่นเคยแบบนี้ค่ะ